ท่านประธานครับผมย้อนให้ฟังเพื่ออะไรตั้งไกล คณะรัฐประหาร สองสี่เก้าศูนย์ เป็นผู้ทำคลอดวุฒิสภาครับไม่ใช่พฤฒิสภาของรัฐธรรมนูญปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ทำคลอดด้วยวิธีคิดแบบเผด็จการและอยู่มาถึงทุกวันนี้ ท่านประธานสภาที่เคารพครับผมจิรัฏฐ์ ทองสุวรรณผู้แทนราษฎรฉะเชิงเทราพรรคก้าวไกลครับ จริงๆก็ค่อยๆก้าวนะครับแต่ว่าแปดสิบเก้าปีแล้วไม่ถึงสักทีโดนเตะตัดขาตลอด วุฒิสภาแต่งตั้งครับท่านประธานจริงๆไม่ได้เกิดจากเชื้อราที่ขึ้นเองตามธรรมชาติครับ ไม่ได้เกิดจากวิถีทางประชาธิปไตยด้วย วุฒิสภาไม่ได้เกิด ขึ้นจากพฤฒิสภาแบบที่เอามาอ้างกันมั่วๆมันคนละโลกกัน ต่างประเทศนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เขาเลือกตั้งกันหรือถ้ามีแต่งตั้งเนี่ย ก็ไม่มีอำนาจจะมาขี่หัวประชาชนแบบนี้ ท่านประธานครับที่มาของวุฒิสภา ก็ต้องเล่าย้อนไปสองสี่เจ็ดห้าครับเมื่ออำนาจที่เป็นของกษัตริย์กลายมาเป็นของราษฎรทั้งหลาย แค่ปีเดียวครับหลังจากนั้นมีการเลือกตั้งครับ เป็นการสถาปนาอำนาจประชาชนชาวสยามอย่างเป็นทางการ สิบห้าปีต่อจากนั้นครับช่วงสองสี่เจ็ดห้าถึงสองพันสี่ร้อยเก้าสิบการพัฒนาประเทศก็เจริญรุดหน้าครับ รัฐสภาเกิดขึ้นครั้งแรก ประชาชนเอาตัวแทนเข้าไปพูดเรื่องปัญหาทั้งปัญหาชาวนาสวนยาง โดยเฉพาะเรื่องของงบประมาณแผ่นดินที่ประชาชนมีโอกาสเข้าไปกำหนดชะตาชีวิตตัวเอง เกิดเทศบาลครับ การกระจายอำนาจที่แท้จริง โรงเรียนประชาบาลทุกตำบล ถนนน้ำไฟสาธารณูปโภคเต็มไปหมดเรามีวันชาติยี่สิบสี่มิถุนาเพลงชาติไทยนางสาวไทยมหาลัยคณะเสรีไทย ยกเลิกภาษีรัชชูปการหรือว่าส่วยที่ต้องจ่ายให้เจ้านายแบบฟรีๆ ยกเลิกภาษีที่นา จากยุคของศักดินา แล้วก็มีการเก็บภาษีแบบเป็นธรรมตามสัดส่วนรายได้ด้วย แถมยังมีหลักการที่ไม่ให้ ข้าราชการเนี่ยมาดำรงตำแหน่งทางการเมืองและต้องเป็นลูกจ้างของราษฎรเท่านั้นมีหลักการว่าทหารต้องเป็นทหารของประชาชนทหารของชาติพิทักษ์รัฐธรรมนูญและอยู่ภายใต้การกำกับของรัฐบาลพลเรือนจนถึงปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ครับซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับนั้นเนี่ยเป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่ก้าวหน้าแล้วก็เป็นประชาธิปไตยมากที่สุดฉบับหนึ่ง เคารพสิทธิเสรีภาพของประชาชนมากที่สุดกำหนดให้นายกรัฐมนตรีมาจากสสด้วยกำเนิดคณะตุลาการรัฐธรรมนูญขึ้นที่ยึดโยงกับประชาชน กำเนิดพฤฒิสภาตรงนี้ครับ ที่มาจากการเลือกตั้งทางอ้อมของประชาชนย้ำนะครับ ว่าพฤฒิสภามาจากการเลือกตั้งทางอ้อมของประชาชนมาช่วยสสตรากฎหมาย ท่านประธานครับประเทศชาติพัฒนาไปทั่วทุกพื้นที่จริงๆครับด้วยความที่ประชาชนมีอำนาจจัดสรรงบประมาณเอง แน่นอนครับมันทำให้ กลุ่มอำนาจเก่ากลุ่มอนุรักษ์นิยม ที่ถือครองทรัพยากรมายาวนานเนี่ยสูญเสียผลประโยชน์มหาศาล มีความพยายามทำรัฐประหารตลอดครับช่วงนั้นจนในที่สุดปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ครับจุด สิ้นสุดของคณะราษฎร ยังไม่ทันได้เลือกตั้งพฤษภาเลยครับ ก็เกิดรัฐประหารจนได้กลุ่มอนุรักษ์นิยมกลุ่มกษัตริย์นิยมจับมือกับกลุ่มทหารที่ก็อยากจะล้มคณะราษฎรอยู่แล้วหลังจากที่สงครามโลกเสร็จสิ้น นี่เป็นจุดสิ้นสุดของยุคคณะราษฎรแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของระบอบประชาธิปไตยแบบไทยๆในวันนี้ครับ เขาเริ่มด้วยการยกเลิกพฤฒิสภา และให้กำเนิดวุฒิสภาชุดแรก ที่แต่งตั้งโดยพระมหากษัตริย์ซึ่งก็เป็นข้าราชการประจำขุนนางเก่าทหารนายพลเกษียณแล้วแล้วก็พวกพรรคพวกในคณะรัฐประหารด้วยกันเอง ไม่ได้ต่างจากชุดนี้ ให้ข้าราชการประจำกลับมาดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้ครับนายกครมสนชแต่งตั้งทั้งหมด กำเนิดอำนาจพระราชกำหนดที่ให้ฝ่ายบริหารมาใช้อำนาจของนิติบัญญัติได้ เอาอภิรัฐมนตรีกลับมา ซึ่งก็คือองคมนตรีให้มีพระราชโองการตราพระราชบัญญัติได้ ให้พระราชอำนาจในการสถาปนาฐานอันดรศักดิ์และประทานเครื่องราชรวมไปถึงการถวายคืนพระราชอำนาจ พระราชทรัพย์และอำนาจในการจัดการพระราชทรัพย์ด้วย รัฐประหารปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ไม่ใช่แค่ทำลายคณะราษฎรสิ้นนะครับ แต่เป็นแม่แบบของการทำรัฐประหารต่อๆมาจนถึงครั้งล่าสุด อย่างเช่นการที่ต้องเป็นรัฐาธิปัตย์ เพื่อที่จะไม่ต้องรับผิดชอบ ทำรัฐประหารจะต้องฉีกรัฐธรรมนูญทุกครั้งแล้วก็เอาของตัวเองมาใช้เติมสร้อยคำว่าชั่วคราวเข้าไป ต้องอาศัยบารมีจากสถาบันกษัตริย์เพื่อสร้างความชอบธรรมให้ตัวเองนี่เป็นแม่แบบที่ใช้กันมาตลอดตั้งแต่ครั้งนั้น พอเขาลากไปจนถึงมีมาตราสิบเจ็ดเลยครับซึ่งเป็นบรรพบุรุษของมาตราสี่สิบสี่ที่เราเพิ่งเจอกันมา ในยุคที่ประชาชนเริ่มเข้ามีบทบาททางการเมืองเริ่มเป็นพลังอีกกลุ่มพลังหนึ่งก็กำเนิดนิติสงครามขึ้น จัดการศัตรูทางการเมือง ตัวแทนประชาชนสสอีสานตัวแทนจากทางใต้ ถูกฆ่า ยัดเยียดคดีจับขัง จนไปถึงการสังหารหมู่ ตามมาด้วยการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองครับเพิ่มโทษหนักเป็นสิบห้าปีหลังจากที่ก่อนหน้านี้ไม่นานก็ย้ายมาอยู่ใน หมวดของความมั่นคงแห่งรัฐไปแล้วทั้งหมดนี้คือการทวงคืนอำนาจของกลุ่มอำนาจเก่าครับ คณะเจ้าที่ทำลายคณะราษฎรสำเร็จในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ หรือจะเรียกกลุ่มอนุรักษ์นิยมหรือจะเรียกอะไรก็แล้วแต่อำมาตยาธิปไตยอะไรก็ได้หรือจะเรียกว่าผู้เสพความตายก็ได้ ก็ความหมายเดียวกันท่านประธานครับผมย้อนให้ฟังเพื่ออะไรตั้งไกล คณะรัฐประหาร สองสี่เก้าศูนย์ เป็นผู้ทำคลอดวุฒิสภาครับไม่ใช่พฤฒิสภาของรัฐธรรมนูญปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ สิบเก้า ทำคลอดด้วยวิธีคิดแบบเผด็จการและอยู่มาถึงทุกวันนี้ เมื่อยุคสมัยมันเปลี่ยนไปนะครับก็พยายามครับที่จะรวมตัวพยายามที่จะกลมกลืนกับตัวแทนจากประชาชนแต่มันก็ไม่รอดครับมันเป็นสิ่งแปลกปลอมอยู่ดี ถ้านึกภาพไม่ออกนะครับ ผมผมจะเล่าให้ฟังว่ายุคเมื่อ หกสิบเจ็ดสิบ ปีที่แล้วประเทศเป็นยังไง ประเทศในตอนนั้นเนี่ยเป็นรัฐประหารครับถูกรัฐประหารได้นายกที่เป็นทหารไม่ได้มาจากการรับสมัครเลือกตั้ง เอาพรรคพวกตัวเองลูกน้องเก่าๆมาเป็นครม.ให้ข้าราชการมาดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้ กิจการทั่วไปเนี่ย รวมถึงการจัดการงบประมาณก็เป็นหน้าที่ของข้าราชการประจำ ส่วนอำนาจทางการเมืองอยู่กับข้าราชการทหารและเขาก็พึ่งพิงกัน ทำให้เกิดการรวมศูนย์อำนาจแบบที่เป็น ทำให้การเลือกตั้งมันเป็นแค่พิธีกรรมซึ่งมันเกิดขึ้นเป็นระยะระยะเท่านั้น อำนาจที่มาจากการเลือกตั้งก็น้อยนิดซะจนไม่สามารถจะทำอะไรได้วุฒิสภาจากการแต่งตั้ง จะคอยปั่นป่วนวุ่นวายตลอด ใช้นโยบายที่จะบีบให้คนจนแล้วก็ค่อยไปแจกเอาบุญคุณทีหลังประชาชนก็ต้องพึ่งพิงรัฐ ส่วนเศรษฐีก็สามารถมีความมั่งคั่งได้ด้วยการยึดโยงกับโครงสร้างทางการเมืองแบบนี้นี่คือประชาธิปไตยแบบไทยๆครับที่เราเบื่อกันเหลือเกิน มันต่างกับวันนี้ตรงไหนผมถามจริงๆ เหมือนผมพูดสิ่งที่มันเกิดขึ้นในวันนี้ให้พวกท่านฟังอยู่ โชคดีครับมีช่วงหนึ่งตอนใช้รัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ถึงจะอายุสั้นนะครับแต่ด้วยความที่มันเป็นประชาธิปไตยแบบสมบูรณ์จริงๆอ่ะสวมาจากการเลือกตั้งไม่มีทหารมาวุ่นวายไม่มีการแต่งตั้งมาคอยคว่ำกฎหมาย ต้องยอมรับว่านักการเมือง สนองความต้องการของประชาชนได้เต็มที่จริงๆด้วยความที่เป็นประชาธิปไตยสร้างคุณูปการทิ้งไว้จนถึงทุกวันนี้มากมาย จนเกิดรัฐประหารปี สี่เก้า ก็กลับมาสู่วงเวียนแบบเดิมๆท่านประธานครับสวจากการแต่งตั้งหลังจากกลับมาหลอกหลอนเหมือนเดิมก็อยู่มาจนถึงทุกวันนี้แหละครับ ฝ่ายการเมืองทำนโยบายที่ใช้หาเสียงเอาไว้ ไม่ได้ทำขายอะไร ขายฝันอะไรกับประชาชนไว้ไม่เกิดขึ้นจริงเพราะอะไรเพราะถูกเตะถ่วงอยู่ตลอดเวลา จากคนที่บอกว่ามากลั่นกรองกฎหมายซึ่งในความเป็นจริงก็แค่มาระงับยับยั้งกฎหมายที่จะไปกระทบกับผลประโยชน์ของกลุ่มอำนาจตัวเองแค่นั้นเอง ประเทศเดินต่อไม่ได้ครับท่านประธานถ้ายังหาทางออกให้ประเทศด้วยเหตุผลเพี้ยนๆแบบนี้คือ เราก็ได้ยินมาตั้งแต่เช้าครับ โดยเฉพาะเวลาเจอคำถามสวมีไว้ทำไมเนี่ยก็อ้างแต่ข้ออ้างเดิมๆใช้วนเวียนมาเจ็ดสิบห้าปีแล้วก็ยังจะใช้อยู่ ข้อแรกอ้างว่า ตรวจสอบถ่วงดุล ถ้าไม่มีสวประเทศจะไม่มีการตรวจสอบถ่วงดุล ท่านคิดว่าพวกผมใส่สูทผูกไทมายืนร้องคาราโอเกะออกทีวีเหรอครับทุกวันนี้ ก็เห็นอยู่ว่าฝ่ายค้านเขาตรวจสอบอำนาจบริหารแบบเข้มข้นขนาดไหน ถามตัวเองดีกว่าครับว่าที่ผ่านมาท่านทำอะไรกันอยู่ เห็นเอาแต่มาวิพากษ์วิจารณ์ ต่อล้อต่อเถียงกับฝ่ายค้านทั้งในและนอกสภา พวกผมไม่ใช่ฝ่ายบริหารไม่มีอำนาจบริหารครับ มันมันจะมาวุ่นวายอะไรกับพวกผมนะ นู่นผมว่าไปตรวจสอบฝ่ายบริหารดีกว่า ในเมื่อท่านคือเคยได้ยินคำนี้ไหมครับท่านประธานมีวันนี้เพราะพี่ให้ ก็มันมีคำนี้อยู่ว่าท่านจะกล้าไปตรวจสอบอะไรเขา ส่วนอำนาจนิติบัญญัติเนี่ยก็เป็นอำนาจที่มีกลไกประชาชนคอยตรวจสอบอยู่แล้ว และทำไมต้องทำไมประเทศชาติต้องเสียเงินหลายพันล้านไปจ้างวุฒิสภาไม่กี่คน มาตรวจสอบแทน ในเมื่อเรามีประชาชนหกสิบกว่าล้านคนทำหน้าที่ตรวจสอบให้ฟรีๆไม่เสียสักบาท เรามีการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารนะครับข้อมูลการแสดงทรัพย์สินเปิดเผยบันทึกการประชุมเปิดเผย หลายเรื่องให้ประชาชนติดตามโดยเฉพาะการถ่ายทอดสด ถามตัวเองไหมครับถามตัวเองก่อน วุฒิสภาชุดนี้มีมติไม่เปิดเผยบันทึกการประชุมสามสิบกว่าครั้งแล้ว ยังไงครับ ไอ้ไอ้ข้ออ้างที่บอกการตรวจสอบถ่วงดุลมันเอาไปเก็บไว้ไหนครับ ใครตรวจสอบวุฒิสภาครับ ทำการลับๆล่อๆแล้วก็เซ็นรับเงินเบี้ยประชุมแล้วกลับบ้านกันสบายตัวไม่ได้ อ้างโง่ๆอย่างนี้ไม่เอาครับข้ออ้างที่สองท่านประธาน ก็ได้ยินอยู่บ่อย ประชาชนยังไม่พร้อม คนพวกนี้ชอบคิดว่าประชาชนโง่เกินครับไม่มีปัญญาจะปกครองตัวเอง ต้องให้ชนชั้นสูงให้พวกที่เฉลียวฉลาดมีชาติตระกูลเราต้องเป็นคนดี มาประคับประคองกลั่นกรองกฎหมายช่วยตรวจสอบถ่วงดุล ใช้มาตั้งแต่เจ็ดสิบห้าปีที่แล้วจนวันนี้วิธีคิดแบบนี้ก็ยังถูกใช้อยู่ท่านไปไปดูแผนปฏิรูปประเทศนะครับ เราจะเห็นว่าศาลรัฐธรรมนูญกกตกองทัพแล้วก็มีอีกหลายๆหน่วยงานจะมีโครงการที่ไปลงพื้นที่เป็นโครงการเกี่ยวกับการสร้างความรับรู้เข้าใจเกี่ยวกับระบอบประชาธิปไตยโครงการปลูกจิตสำนึกประชาธิปไตยโครงการเสริมสร้างองค์ความรู้ประชาธิปไตย ผมว่าท่านต่างหากที่ไม่เข้าใจประชาธิปไตย สาม อย่าสุดโต่ง อย่าใจร้อนสวเนี่ยอยู่ไม่นานแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ไปแล้วตามบทเฉพาะกาล ก็เขียนแบบนี้มาทุกฉบับอะครับ ที่ผ่านมาก็เขียนแบบนี้กันหมดแหละครับ ไม่รู้อ้างได้ยังไงครับอันนี้ ข้อที่สี่เมืองไทยไม่เหมือนใคร เราแตกต่างกันเรามีลักษณะที่พิเศษ ท่านประธานอันนี้ผมไม่เถียงครับ แต่เราไม่ได้แตกต่างเพราะเรามีสามแขนหรือมีสี่ขานะครับ แต่ว่าเราแตกต่างเพราะเราชอบใช้ตรรกะวิบัติสุดเพี้ยนเกินจะจินตนาการได้มาอธิบายสิ่งต่างๆแม้กระทั่งเรื่องง่ายๆจวนตัวเมื่อไหร่เนี่ยก็จะด้อยค่าเขาทันที ประเทศเนี่ย มันจะกลายเป็นสมบูรณาญาสิทธิราชอันมีประชาธิปไตยเป็นข้ออ้างไปแล้ว การทำรัฐประหารล้มล้างการปกครองมันกลายเป็นความผิดของฝ่ายการเมืองซะงั้นครับ ท่านเมาน้ำยาบ้วนปากหรือเปล่าผมไม่เข้าใจถึงบอกว่าการยึดอำนาจเนี่ยไม่ผิด ล้มล้างการปกครองไม่ผิดเหรอครับฝ่ายการเมืองขัดแย้งกันผิดเหรอครับ ประเทศอื่นเขาไม่เห็นจะต้องออกมาทำรัฐประหารเลยเวลาเขาขัดแย้งกันเขาก็ขัดแย้งกันตลอด ไม่ขัดแย้งสิแปลก การเมืองประชาธิปไตยมันก็ต้องขัดแย้งอยู่แล้วมันไม่เห็นมันเห็นไม่เหมือนกันน่ะจะให้ซ้ายหันขวาหันไม่มีแตกแถวเลยอันนั้นมันเผด็จการครับ แล้ววิธีการจัดการปัญหาความขัดแย้งมันไม่ได้ยากเย็นอะไรเขาก็หาทางออกกันได้ทั่วโลก มีวิธีที่ไม่จำเป็นต้องฆ่ากันตั้งเยอะตั้งแยะ ทหารไม่จำเป็นต้องออกมาสักนิด ธรรมชาติมัน มันต้องขัดแย้งอยู่แล้วอะท่านยังแค่นี้ยังไม่เข้าใจจริงๆหรอการเมืองแบบ เอ่อเผด็จการแบบนั้นท่านชอบจริงๆหรอ ประชาธิปไตยไทยๆนะครับสามัญสำนึกเราถูกทำลายไปหมด ประชาชนไม่รู้ว่าอะไรทำได้บ้างทำไม่ได้บ้างอะไรผิดอะไรถูกแบบไหนชอบอย่างไหนเรียกว่าดีไม่มีใครรู้ไม่มีใครกล้าทำอะไรครับ ตรรกะเพี้ยนๆเต็มไปหมดนายกไม่ได้มาจากเจ้าหน้าที่รัฐ อีกนิดนึงครับท่านประธานการถวายสัตย์ตามรัฐธรรมนูญไม่ใช่เรื่องของประชาชนนาฬิกาเป็นของคนตาย เฮโรอีนมันเป็นแป้ง ไวน์ก็กลายเป็นน้ำผลไม้ รถเครื่องเสียงในประเทศนี้ มีโอกาสล้มล้างการปกครองมากกว่ารถถังซะอีก ข้ออ้างทั้งหลายเหล่านี้มันก็มีไว้เพื่อรักษาผลประโยชน์ของตัวเองแค่นั้นแหละครับ ท่านไม่ได้รักชาติหรอกท่านรักตัวเอง ประชาชนแสนกว่าคนเขาแค่กำลังขอว่า ให้โอกาสประชาชนเนี่ยเป็นเจ้าของประเทศนี้ร่วมกับเขาได้ไหมแค่นั้นเองเรื่องของวันนี้ที่เราคุยกันส่วนในฐานะที่ผมจะต้องมาทำงานการเมืองต่อจากท่านก็ไม่ได้ขออะไรมากครับผมขอให้ท่านรักชาติให้ได้สักครึ่งหนึ่งของอานนท์นำพารักประชาชนให้ได้สักครึ่งหนึ่ง ของพริชชีวรักษ์แค่นี้ประเทศชาติก็เจริญแล้วครับ
เดินทางทอดน่องท่องเที่ยว ดินหญ้าฟ้าเขียวอาถรรพ์ ถิ่นฐานบ้านเมืองดึกดำบรรพ์ คู่คันลุ่มดอนบึงบาง ทิ้งไว้แต่รอยเท้าเบาสบาย เอาไปแต่ภาพถ่ายบางอย่าง